สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะผม วันนี้เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตตลาดกันหน่อย ช่วงที่เพิ่งเปิดมานี้มีอะไรลบบวกไปบ้าง โอเค ตอนนี้จะเป็น Tesla ที่ดูน่าจะลบเยอะที่สุดในกลุ่ม 7 นางฟ้าเนาะที่เหลือก็จะอยู่ทรงๆ เนื่องจากว่าเขาบวกกันมาหลายวันแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมีข่าวมาอัปเดตครับผม ในส่วนของ Apple นะครับผม วางแผนจะเปิดตัว iPhone ใหม่ในวันที่ 10 กันยายนนี้นะครับผม รวมทั้งตัว AirPods หรือว่าตัว Apple Watch ก็ตามนะครับ และในส่วนที่น่าจับตาก็คือเรื่องของ AI แต่ในส่วนของ AI ตัวนี้เนี่ยครับผม ไม่สามารถใช้ในจีนได้นะครับ เพราะว่าจีนเนี่ยครับเขาแบนเรื่อง AI ของทางอเมริกา ดังนั้นนะครับที่ใช้ได้ก็คือในประเทศอื่นๆ นอกเหนือจากจีน ซึ่งจีนเนี่ยมีประชากรเป็นอันดับต้นๆเลยครับของโลก ซึ่งมันจะส่งผลยังไงกับ Apple บ้าง ถ้าเกิดว่าตัว AI ตัวเนี้ยมันใช้ไม่ได้ ซึ่งมันหมายความว่ากลุ่มคนหลายพันล้านคนเลยที่เขาจะไม่ได้ใช้ตัวนี้ ซึ่ง Apple อาจจะแฝงในเรื่องของโฆษณา หรือตัวช่วยต่างๆที่คิดค่าบริการเพิ่มที่อยู่ในตัว AI ตัวนี้นะครับ และในส่วนเรื่องของ Apple อีกเรื่องหนึ่งเลยก็คือตัว Charging ของ Apple นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นตัว Lightning แต่ปัจจุบันเนี่ยในประเทศต่างๆครับเขาออกกฎหมายมาว่าให้ใช้ Type C เนี่ยเป็นตัว Standard สากล ซึ่งเราอาจจะเห็นหรือการปรับโฉมหลังจากนี้ของ Apple ในตัวของ iPhone หรือว่า iPad เองก็ตามนะครับ จะได้ใช้เป็น Type C แบบ Standard แล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปดูจังหวะลงทุนของ Apple กันครับ โอเคครับ ตัว Apple ใน Time Frame Day ใน Time Frame Day ตอนนี้เนี่ย ซึ่งตอนแรกที่ผมตีเส้นไว้เนาะว่าผมคิดว่าเขาจะต้องมีย่อลงมาบ้างนิดนึง แล้วก็อาจจะกลับไปต่อเนาะ แต่เหมือนเขาจะยืนได้แล้วเขาก็ไม่ย่อเลย จังหวะลงทุนขออนุญาตตีเป็นแนวรับสำหรับตัวผมเองเนาะที่จะเก็บเพิ่ม ซึ่งต้องบอกก่อนว่า Apple เนี่ยผมมีอยู่แล้วเนาะแต่ว่าผมจะดูเป็นอีกจุดหนึ่งไว้ ซึ่งอีกจุดหนึ่งเนี่ยที่ผมจะเข้าเนี่ยผมจะคิดว่ามีแค่ 2 ไม้เท่านั้น เพราะว่าไม่งั้นค่าเฉลี่ยจะมากไปกว่านี้ จุดแรกผมจะเก็บไว้ตรงนี้อยู่ที่ 215 และอีกจุดหนึ่งนี่ผมขอลึกๆหน่อย ผมคิดว่าถ้าเกิดอะไรขึ้น Apple อาจจะต้องหลุดในโซนนี้แน่ๆเลย เพราะว่าบริเวณนี้เป็นบริเวณที่นักลงทุนเนี่ยเข้าช้อนหรือขายทำกำไรเป็นจำนวนน้อยเนาะแทบจะไม่มีเลยใน 1 ปีนะตั้งแต่ต้นปี เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเขาจะต้องลงมาตรงนี้แล้วก็รับอยู่ ตรงนี้จะเป็นไม้ที่ 2สำหรับผมที่ 195 ต่ำกว่า 200 เนาะผมจะเข้าแค่ 2 ไม้ครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าค่าเฉลี่ยมันจะสูงเกินไป ซึ่งผมจะ แบ่งเป็น 40 และ 60 ครับ ผมจะมี budget จำนวนหนึ่งสมมุติว่าเป็น 1,000 เนาะผมก็จะแบ่งเข้าเป็น 400 แล้วก็ 600 ตามหลัง หลังจากนั้นเนี่ย ผมจะไม่เก็บอีกแล้ว เพราะผมคิดว่า ถ้าลงมากกว่านี้ มันคงจะเกิน 20% ได้นะ เพราะฉะนั้นคือถ้าหากว่าหุ้นมันลง 20% ไปแล้วเนี่ย มันจะเป็นขาลงเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นผมก็จะรอลึกๆทีเดียวอีกไม้หนึ่งสุดท้าย นะครับ และในข่าวต่อไปนะครับผม เป็นของ Microsoft ครับกำลังจะจัดงาน Cyber Security Summit เป็นครั้งแรกที่เขาจะออกมาอัปเดตเกี่ยวกับในฝั่งของ CrowdStrike ที่ CrowdStrike เนี่ยล่มไปเมื่อเดือนก่อนนะครับ ที่กระทบในระบบ Windows Device เนี่ยมากกว่า 8.5 ล้านเครื่อง และส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่าMicrosoft เนี่ยจะไม่ยกเลิกการใช้งานของ CrowdStrike หรอก แต่อาจจะเป็นการอัปเดตว่าจะทำยังไงเพื่อไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นได้อีกนะครับ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ Microsoft กัน ในส่วนของ Microsoft อยู่ที่ Time Frame Day Microsoft เนี่ยเหมือนเขากำลังจะลง แล้วก็เหมือนแนวรับตรงนี้เป็นแนวรับที่ย่ำมาหลายรอบแล้ว แต่เขาก็ยังไม่ได้กลับตัวลงทันทีเลย ก็ยัง ลงมาแตะแล้วก็ดีดตัวขึ้นกลับอยู่ 3 รอบตรงนี้ที่จะลงก็ไม่ลงแล้วเขาก็ขึ้น ขึ้นไม่ไหวก็ลงมาแตะแล้วเขาก็ขึ้นอีกทีหนึ่ง แล้วเหมือนจะลงมาแตะเป็น แหลมๆแค่แตะนิดนึงแล้วก็ ไปต่อ ส่วนตรงนี้ ลงมาอยู่ในกรอบเดิมแหละครับ แล้วก็กลับขึ้นมา ตรงนี้แล้วก็เริ่มหักหัวแล้ว ถ้าตรงนี้ในส่วนของ Microsoft เนี่ยผมมีติดไม้ติดมือไปแล้ว แต่ถ้าหากว่าอยากจะเก็บเพิ่ม ผมจะเก็บในจุดนี้ ผมจะเก็บที่เส้นแดงเลย เราตีซ้ำไว้ เส้นแดงตรงนี้ 405 นะครับหรือจริงๆจริงๆ 400 กลมๆก็ได้นะครับ แต่ผมคิดว่าถ้าตั้งราคาไว้แบบเผื่อ overlap มันก็น่าจะลงมาถึงเนาะ ถ้างั้นผมจะตั้งราคารอไว้ ทุกครั้งที่ลงมาแล้วเส้นจะแตะทุกรอบ กลัวไม่ถึงนะสิ กลัวไม่ถึงแล้วจะไม่ได้ลดค่าเฉลี่ยลงมาสิ อ่ะ ผม ขออภัยครับที่ลังเลนิดหน่อย ผมว่าตรงนี้แหละ จาก volume แล้วมันเป็นจุดที่ มีปริมาณซื้อขายเยอะ หรือ จริงๆผมมองว่าตรงนี้ก็โดนทั้งหมดนะ 403 แล้วกัน ถ้าตั้งราคาไว้น่าจะลงมาถึงได้นะ โอเค แล้วก็อีกทีนึงก็ผมคิดว่าเขาไม่น่าลงมาได้แล้ว ยากมากเลย ถ้าลงมาแตะตรงนี้ได้นะ คงจะเป็นตรงนี้ไปแล้วล่ะ อีกทีนึงก็ 2 ไม้เท่านั้น เลือกเป็น 380 กลมๆ โอเค และเรื่องของ Starbucks และหลายคนคงจะทราบดีอยู่แล้วว่าไบรอัน นิโคเนี่ย เขาเป็น CEO คนใหม่นะครับ ซึ่งเขามาจาก Chipotle นะครับ ในตอนแรกเนี่ยคุณไบรอันเนี่ยเขาได้สิทธิ์ work from home แบบ 100% เลย แต่ว่า Starbucks เนี่ยเขาขอว่าให้ ทำงานเนี่ย 3 วันต่อสัปดาห์ได้ไหม ซึ่งบ้านของคุณนิโคนะครับเขาอยู่ที่ลอสแองเจลิสซึ่งฝั่งQH หรือ Headquarter ของ Starbucks เนี่ยเขาอยู่ที่Seattle ซึ่งมันหมายความว่า เขาอ่ะจะต้องบินด้วยเจ็ตส่วนตัวของบริษัทเป็นระยะทางประมาณ 1,000 ไมล์ครับใน 3 วันต่อสัปดาห์เนี่ยเพื่อไปกลับ โอเค ไปดู Starbucks กันครับ Starbucks เนี่ยตั้งแต่คุณนิโคเขาเข้ามาเนี่ยเหมือนจะเป็นแนวโน้มที่ดี เพราะว่าเนื่องจากว่าคุณนิโคเนี่ยเขามีฉายาว่า เป็นภาษาไทยเนาะเป็นนักซ่อมธุรกิจประมาณนั้นนะครับ ประมาณนั้น คือเหมือนกับธุรกิจไหนที่มีปัญหาที่กำลัง พัง หรือเกิดอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเขาจะเป็นคนที่เข้าไปซ่อมเป็นฉายาของเขาเนาะ โอเค ผมขออนุญาตตี volume หน่อย เอาตั้งแต่ต้นปีต้นปีดูน้อยมากเลย แทบจะดูไม่ออกเลย โอเค volume ตัวนี้นี่เนื่องจากว่าลงมานานเนี่ยผมขอ ไปเป็นปี 2019 เลยนะครับ ช่วงนี้ volume ตั้งแต่ปี 2019 ของ Starbucks ส่วนตัวผมบอกเลยว่า ผมยังไม่มีของนะ คือ ตอนแรกผมคิดว่าผมจะ เก็บไว้สักนิดนึงติดไม้ติดมือซะหน่อย แต่ว่า ผมไม่แน่ใจว่าตอนนั้นทำอะไรอยู่เหมือนกัน ไม่ทัน น่ะตั้งแต่วันนั้นที่ลงมาแตะเส้นเหลืองนี่คือ ผมจะรอเส้นเหลืองอีกทีหนึ่ง ผมพยายามจะ ตามแล้วก็ดูว่าเขาจะปฏิบัติตัวอย่างไรบ้างนะ ประมาณนั้น ผมจะรอที่ EMA 200 ถ้าเกิดว่าเขาลงมาแตะได้นะผมคิดว่าเขาน่าจะยืนอยู่แล้ว เขาทะลุไปได้แล้วก็ลงมา test ที่ EMA แล้วก็พยายามยืนเหนือ แล้วก็เส้น EMA 50 ก็กำลังจะขึ้น แต่ต้องบอกก่อนว่า RSI เนี่ยอยู่สูงมากเลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ปริมาณการซื้อที่มันมากเนี่ยมันจะต้องถูกขายบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะรอในช่วงที่มันมีปริมาณขายเป็นจำนวนมาก แล้วก็ มุมมองกับ บวกกับ EMA 200 ด้วยว่าจะประจบ รวมกันตรงไหน EMA 200 เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นแรงดึงดูดที่ดี โอเค แล้วก็ มีข่าวเล็กๆน้อยๆครับผมสำหรับส่วนของตัวแรกเป็น Ultra Beauty ตัวนี้นี่ผมลองไปดูเพิ่ม เขามีกลุ่มลูกค้าที่เป็น Luxury ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นเหมือนกับว่าเป็นร้านเสริมสวยแบบทำผมอย่างเงี้ยทำซาลอนอ่ะของเป็นของเขาเองด้วย โอเค ตรงนี้เผื่อเป็นความรู้ใหม่สำหรับตัวผมนี่ ผมเพิ่งรู้นะครับ โอ้ดูแบบ ดูความรู้น้อยมากเลย แต่แบบอยากจะมาเข้าตลาดอะไรเงี้ย รู้สึกอายเลย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ผมมั่นใจว่าได้รู้เพิ่มยิ่งดีเนาะ มันจะติดตัวไว้ในอนาคตเราก็ วนกลับมาดูอีกเราก็จะยังรู้อยู่ และอีกตัวหนึ่งเป็น ของ Meta นะครับ Meta เนี่ยเขาประกาศว่าการทำแว่นพรีเมียม VR เนี่ยเขาจะไม่ทำแล้ว เขาจะไม่ทำแข่งกับ Apple แล้ว เขาจะปล่อยให้ Apple ทำไปเลย แว่นตา 300,000 นะครับ เด็กที่ไหนจะไปซื้อมาเล่นได้ หรือ คนที่ไหนจะไปซื้อมาเล่นได้ ผมว่าตัวท็อปของเขาเนี่ย มันแพงไปอ่ะ มันไม่ใช่ของเล่น ทั่วไปแล้วอ่ะ มันเป็น ของเล่นไฮโซไปแล้วอะครับ ผมไม่ไหวจริงๆ ไม่สามารถเอื้อมแตะได้ นะครับ ขอเอาเงินตรงนั้นเนี่ยมาเติมพอร์ตให้มันใหญ่โตดีกว่า นะครับ โอเคครับ และถ้าเกิดว่า เพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้อยากให้หาข้อมูลอะไรเพิ่มเติม ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาด้านล่างได้นะครับ หรือความเป็นจริงแล้วเนี่ยผมอยากให้พิมพ์คอมเมนต์เพื่อแนะนำกัน หรือว่าบอกข้อมูลอะไรที่ผมตกหล่นที่ผมขาดเหลือไปนะครับ หรือถ้าหากว่าเป็นประโยชน์เนี่ยก็พิมพ์คอมเมนต์หรือจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากให้มาคอมเมนต์เพื่อถกเถียงกันว่าผมขาดเหลือข้อมูลตรงไหนตกหล่นตรงไหน หรือตรงไหนที่มีข้อมูลผิดพลาดไปนะครับ เพื่อเราจะได้เอามาพูดคุยกันเนาะเพื่อถกกันว่า คือมันต้องถกกันเพื่อหาไอเดียที่ดีที่สุดนะครับ ซึ่งผมไม่สามารถถกไอเดีย หรือถกเถียงกับตัวเองได้เนาะมันจะดูแปลกๆไป ซึ่งอยากให้เพื่อนๆที่ผ่านเข้ามาได้ดูนะครับ ก็มีมุมมองของตัวเองยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์ลงมาได้แต่ผมจะเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์ครับ แล้วก็จะตอบ แล้วก็แชร์เป็นมุมมองกันเพื่อ discuss กันว่า เอ๊ะมุมของคุณคิดแบบไหน ของผมเป็นยังไง สุดท้ายเราถึง แผนการเราอาจจะแตกต่างกัน เส้นทางเราคงจะใกล้เคียงกันเนาะแต่เป้าหมายเราเนี่ยมันก็คือการเกษียณเหมือนกัน นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ